ท่านผู้อำนวยการชาตรีครับผม
ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้รู้เรื่องกาแฟนะครับ ท่านผอ.โม่งท่านผอ.วิทยา และทีมงานจากครูพยัคฆ์นะครับ คุณวัชรีพรหมทอง คุณแอ๋วเจ้าแม่ของโรบัสต้าดูโอคอฟฟี่ซูซูกินะครับ คุณธีวราริพลนะครับ ที่ตอนนี้ทำลาเต้อาร์ตทำออวิราคาเฟ่นะครับ แล้วก็ท่านประธานอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับเฮียชัย ผมมีวิธีคิดง่ายๆสั้นๆครับ กาแฟน่านหาผู้รู้จริง ไม่มีนะฮะ ผู้ที่รู้จริงเรื่องกาแฟน่านก็คือผู้ที่ใช้เวลาตลอดชีวิตเรียนและส่งกาแฟเข้าประกวด แล้วก็เป็นดาวค้างฟ้า แต่ถ้าเป็นการอุดมศึกษาจริงๆหรือการศึกษาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะต้องทำให้เกิดผู้รู้กาแฟรู้จักกาแฟน่านเข้าถึงกาแฟน่านได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมเอาไปเป็นการบ้านต่อมันไม่ได้เป็นเพียงแค่พนักงานร้านกาแฟมืออาชีพ ผมกลับมองไกลถึงที่คนที่สามารถจะ เสพกาแฟน่านแล้วเข้าถึงรสชาติ และสามารถที่จะทำให้กาแฟที่เขาเสพแล้วเขาประทับใจนั้นมันดำรงอยู่กับจังหวัดน่าน หรือพัฒนาต่อไปได้ ลักษณะแบบนี้มันจะเปรียบเทียบเหมือนกับวงการไวน์ครับ เปรียบเทียบกับวงการไวน์เมื่อเรารู้ว่าไวน์ที่มีรสชาติที่ดีนั้น มันจะต้องผ่านอยู่3เรื่องใหญ่ๆเลย ที่สำคัญที่สุดของไวน์คือองค์ประกอบของดิน ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆปัญหาเรื่องหน้าดินถูกชะล้างของจังหวัดน่านมันก็น่าจะถูกอนุรักษ์ไว้บางดอย นะครับเพราะว่าตัวดินเนี่ยแหละนะครับนี่พูดถึงไวน์เลยนะครับเรื่องที่2ก็คือการเก็บ เมล็ดเชอร์รี่แต่ละเมล็ด ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับการเก็บองุ่นจากเถาซึ่งเขาเก็บเหมือนลูก เรื่องที่3คือกระบวนการหมักกระบวนการบ่มในปราสาทหรือไวเนอรี่ ในอะไรชาโต้3อย่างนี้มันคือสิกขามันเลยร้านกาแฟไปไกลมาก ถ้าเรา จำกัดเหลือแค่พนักงานร้านกาแฟก็เปรียบเสมือนกับภัตตาคารรีสอร์ทที่คิดค่าเปิดไวน์นะครับผมคิดว่าเราควรจะไปให้ไกลกว่านั้นและค่อยๆมามองว่ามันอาจจะมีอีกหลายภาคส่วนนอกจากวิทยาลัยชุมชนนอกจากหลักสูตรในระดับประกาศนียบัตรหรืออนุปริญญา ผมกล้าท้าทายนะครับว่า ความรู้เรื่องกาแฟอันไม่มีที่สิ้นสุดนั้นไปได้ถึงปริญญาเอก ในจังหวัดน่านมีคนเดียวที่จบทางด้านนี้จบจากนิวเซาท์เวลส์ก็คือ ท่านอาจารย์สุทธิดาปัญญาอินทร์ ดร.จอย คนเดียว ใช่ไหมนี่ผมกลับคิดว่านะเรื่องแบบนี้แล้วพอเห็นคุณแอ๋วผมนึกถึงโรบัสต้าน่านเทพมากนะฮะ โรบัสต้าน่านคือดาวรุ่งจริงนะไม่ว่าจะของนาน้อยจากทาง สองแควสันติสุขมันมีหลายที่เลยนะครับจากน้ำมวกเนี่ยนะดาวรุ่งมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะสนุกผมก็เลย เมื่อกี้คุยกับดร.แป้งอยู่ข้างล่างว่าเราจะคุยคิดภาคใหญ่ก่อนไหมเพราะว่าอาจจะมีอีกหลายภาคส่วนที่ก้าวเข้าไปสู่การเป็น เมืองแห่งอุดมศึกษาด้านกาแฟเนาะสำหรับแบบนี้นะฮะแล้วเสร็จแล้วค่อยๆดูว่ามีหน่วยงานไหนที่จะพอเจียระไนต่อไปได้บ้าง โอกาสแบบนี้นะครับผมเรียนให้ทราบเลยนะอิตาลีประเทศที่ขายเครื่อง speed bar มียี่ห้อของอิตาลีน่าจะมากที่สุดนะฮะไม่มากความจริงมาจากโรงงานไม่กี่โรงงานฮะเขาปั๊มว่า made in Italy ก็ขายได้แล้ว ปลูกกาแฟไม่ได้สักต้น ใช่ไหม เขาปลูกกาแฟไม่ได้สักต้น อะไรก็ต้อง made in Italy เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำอุปกรณ์ drip ดีกว่า made in น่าน <laughs> นะครับนี่ผมขอเปิดประเด็นไว้แบบนี้น่าจะโดนใจใครหลายคนนะให้เห็นประกายท่านผอ.ม่วงนะครับเลยเดี๋ยวต้องฟังน้องหยกด้วยขอให้รองแป้งได้คุยต่อเพราะเมื่อกี้แอบซุบซิบล็อบบี้กันนิดนึงนะฮะวันนี้
ขอขอบพระคุณท่าน